A Gentleman The Real Wallet มกรากุมภามีนาเมษาไม่ต้องรอเมษาครับกุมภานี่แหละ วันนี้สินค้าเข้าแล้วนะครับสตางค์คุณผู้ชาย modern เรียบดูดีความพรีเมียมด้วยโลโก้เหล็กสีเงินจริงไหมเนี่ย
กระเป๋า โม เติม เอ้ย
จริงครับใบเนี้ยมาพร้อมหนังวัวแท้แท้แท้ความบางกระเป๋ามาแค่
ครับ แท้ ครึ่งเซน
ฮะ จริงบุนี่จริงครับ ศูนย์จุดห้า เซนแล้วเห็นแบบเนี้ยใส่บัตรเนี่ยใส่ได้ทั้งหมดประมาณ
เนี่ย
สิบสองใบ
แปดติโท
อ่า อึ้งเลยยางยางยางช่องใส่แบงค์เนี่ยเขายังแบ่งออกมาเป็น
ยัง เขา
สอง ช่องอีกอะในขนาดความบางแค่ ศูนย์จุดห้า เซนแต่ขนาดเนี้ยยังไม่ได้รวมบัตรกับแบงค์นะ คือเป็นขนาดกระเป๋าเปล่าๆแต่ถ้าอยากคงคอนเซปต์เรียบบางแบนดูดีเรียบแบนดูดี
แต่
modern เอ้ยแหละถ้าอยากให้กระเป๋ามันแบนๆน่ะก็พยายามใส่บัตรกับแบงค์ให้มันน้อยๆแค่นี้ก็ได้ความแบนบางแล้ว
นั่นแหละ แค่นี้
แล้วหนังแท้ตัวเนี้ยมาเป็นสีดำแบบสวยจัดหนังเนี่ยจะมีความแบบเป็นลายหนังนะมันจะสุ่มซึ่งแต่ละใบเนี่ยลายหนังมันจะไม่ค่อยเหมือนกันก็จะมีลายหนังแบบเนี้ยเห็นในรูปป่ะของผมอ่ะมันจะเป็นลายหนังตรงนี้ซึ่งแบบมันมัน
เท่าไหร่ นี้
natural มันธรรมชาติคือแบบเนี่ยแหละคือ natural ของลายหนังคือดูรู้อะว่าเป็นหนังแท้
คือ
คือถ้ามันเป็น พี ยู เนี่ยมันก็จะเรียบไปหมดมันจะไม่มีลายหนังให้สังเกตได้ว่ามันมีลายมีรอยอะไรอย่างเงี้ยดูดีดูแพงดูออกว่าใช้หนังแท้แฮ่แล้วโลโก้เนี่ยมาเป็นโลโก้เลยครับอย่างสวยเป็นสีเงินที่เล่นแสงเล่นเงาดีเวลาอยู่ในร่มหรืออยู่แบบโดนแดดนิดหน่อยแบบเนี้ยมันสวยมันจึ้งมันพรีเมียมอะมันดูดีซื้อเป็นของฝากของขวัญยังแบบโหประทับใจผมบอกเลย
แหละ เออ มัน
คือเหล็กอะมาในกระเป๋าตังค์แบบเนี้ยได้ไงส่วนมากจะปั๊มใช่ป่ะแต่ว่าใบเนี้ยครับผมมาเป็นโลโก้เหล็กครับผมอย่างเอาแล้วใบเนี้ยมีแพ็กเกจนะเป็นกล่องอย่างดีสวยงามของแบรนด์เลย ด้านในเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้โลโก้แล้วก็ Junior Leader มันก็แปลว่าหนังแท้นั่นแหละครับ ซึ่งขนาดเนี่ยมาดีมากใส่ในกระเป๋ากางเกงก็ไม่บวมไม่ปุ้งไม่บุ๋งไม่บิ่งเพราะว่ามันแบนบางจริงใบเนี้ยแล้วยุคนี้คือก็จะพกแบงค์พกบัตรกันน้อยๆใช่ป่ะแต่มันก็ยังต้องพกอยู่เพราะคนสแกนจ่ายกันแต่ก็ต้องยังต้องมีพกอยู่บางคนก็จะไม่ได้รับบัตรเอ้ยไม่รับสแกนอะไรหรือบางคนใช้บัตรเดบิตใช่ป่ะผมพูดถูกไหมก็จะใช้บัตรแล้วก็ตื้นได้เลยเออสบาย ยุคนี้มันก็ต้องแบบนี้แล้วแหละแบนบางเรียบดูดีผู้ชายชอบผมบอกเลย แล้ววันนี้ของเข้าแล้วนะครับจากที่มีคนรอเยอะมากไล่ตอบเม้นต์ยังไม่หมดเลยเม้นต์รอเพียบเลยนะใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ hero product ของร้านเลยแหละยอดขายได้ไปเยอะแล้วใครที่กำลังรออยู่นะวันนี้เติมของอะไรนะครับผมรีบจัดเลยพิกัดในตะกร้าในคลิปนี้ได้เลยนะครับรีบก่อนของหมดนะ แล้วก็เออตรงผูกโบกับไม่ผูกโบเนี่ยตัวเลือกเนี้ยก็เป็นการผูกโบตรงกล่องนะครับไม่ได้ไปผูกโบกระเป๋าหรืออะไรแบบนั้นนะเป็นการแบบสำหรับใครที่ซื้อเป็นของฝากของขวัญอย่างเงี้ยอยากแบบผูกโบตรงกล่องเงี้ยก็สามารถกดผูกโบได้ แต่ว่าถ้าซื้อไปใช้เองผมก็แนะนำว่าไม่ต้องผูกโบดีกว่า หรือใครจะเซอร์ไพรส์ตัวเองก็ผูกโบก็ได้นะไม่ได้แกะโบสวยๆเก๋ดีเออโอเคแค่นี้แหละครับผมจัดไลฟ์พิกัดในตะกร้ารีบก่อนของหมดนะครับใครที่รออยู่แล้วก็ขอให้กดทันนะครับผมเจอกันครับ สวัสดีครับ